สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมา เจอจริงเรื่องนะคะ คือเรานะคะได้ไปลบคลิป เออที่เราลงไปคลิปที่มีคนดูเยอะที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนะคะ เออเราลบไปนะคะ ที่เป็นเออเมื่อแม่แอบถ่ายคลิปนะคะ ก็มีคนดูโคตรเยอะเลย แต่ว่า อืม ต้องลบอะเพราะว่ามัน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  <laughs> ขอไม่บอกเลยกันค่ะสำหรับคนที่ดูไปแล้วก็ อืม เดี๋ยวเราจะลงใหม่อีกทีนะคะ แต่ว่าเราปลื้มใจมากเพราะว่าคือเราลงคลิปอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับแม่เนี่ย จะมีมีแต่คนดูนะคะ ส่วนคลิปที่เป็นเรารีวิวเนี่ย มันก็ไม่มีใครดูอะเดี๋ยวให้แม่มาพูดก่อน ไม่พูดก่อน เพราะว่าตอนนี้แม่กำลังเล่นเกมใส่โทรศัพท์กินซะก็ต้องขอโทษนะคะ เดี๋ยวจะลงใหม่ให้อีกนะคะ ทุกคนอย่าผิดหวังนะ จะลงใหม่ให้อยู่ เดี๋ยวจะใส่ชุดเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเธอ เพราะตอนนั้นมันมีความเป็นส่วนตัวมากตอนที่ลงคลิปลงไป มันมีความเป็นส่วนตัวของแม่พ่อกับแม่แล้วนะคะ ก็เลยลบไปนะคะ มีความเป็นส่วนตัวอยู่นะ ก็เลยต้องลบคลิปไปนะ เดี๋ยวจะอัปโหลดใหม่อยู่นะคะ ไม่รู้จะได้อัปโหลดวันไหน อาจจะลงวันเสาร์ที่นะคะสำหรับใครชอบคลิปอีเวนต์ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ชอบดูกัน เดี๋ยววันนี้จะให้แม่เป็นเจ้าของ channel ดีไหมเนี่ย ก็ต้องให้เราเป็นเจ้าของ channel ไปเลยโอเคค่ะสวัสดีค่ะลาก่อนนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้เราให้กับ channel ด้วยนะคะ